ใจเรามีบุญประเพณีหลากหลายที่นำมาด้วยความสนุกนะคะ และที่กำลังจะผ่านตาท่านผู้มีเกียรติไปนะคะ ก็จะเป็นต้นเทียนแกะพิมพ์ขนาดใหญ่จากวัดพลแพนค่ะ ซึ่งวัดพลแพนในปีนี้นะคะ ก็ได้ทำเทียนออกมาเป็นรูปพระพรหมทรงพญาหงส์นะคะ มีองค์ประกอบไปด้วยพญานาคเทพนมกินรีนะคะถัดจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวในพุทธชาดก เป็นเรื่องราวของพระพุทธประวัติพระเวสสันดร ซึ่งในตอนส่งราชรถออกจากเมืองนะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่เขาบงกชนะคะ ต้นเทียนของเรานะคะมีขนาดความยาวสูงจากฐานถึงยอด2เมตร50เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง 65.1 เซนติเมตรค่ะ เรื่องราวนี้นะคะก็รังสรรค์โดยนายช่างสุรชัยจันทร์ส่อง นายช่างชานรงค์จันทร์ส่อง และนายช่างสิทธิศักดิ์จันทร์ส่อง ถือว่าเป็น Family จันทร์ส่องนะคะ
Yeah, artist family from the candle representing Wat Phon Pan. Yeah, it's another extraordinary artwork on the carving and all molding technique, sorry. And the artists, they're all from the same family. Unbelievable, the family of artists create such an extraordinary work.
สำหรับขบวนที่กำลังจะมาสร้างความหฤหันให้กับท่านผู้มีเกียรตินะคะ อีกขบวนหนึ่ง นั่นก็เป็นขบวนฮีตจากโรงเรียนอาเวมาริอา ขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนอาเวมาริอาค่ะ นี่ก็คือการฟ้อนบุญคูณลานนะคะ ขอขอบคุณซิสเตอร์ดรกัลยาหยาดทองคำอาจารย์จิรพรอุปวรรณอาจารย์ลลิตานายนิตคณะครูและบุคลากรทุกๆท่านนะคะ วันนี้ค่ะมีขบวนซึ่งผู้ถือป้ายสถานศึกษา โดยนายภาคภูมิกัญญาพันธ์และนางสาวณัฐริกาสร้อยนานาคนะคะ โรงเรียนอาเวมาริอา ให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนศาสนาในทุกๆปี วันนี้บุญเดือนยี่บุญศาสตร์นะคะ ซึ่งมาถึงแล้วในบุญคูณลานนี้ หมายถึงว่าการเพิ่มให้เป็นทวีคูณทำให้มากขึ้นคำว่าลานหมายถึงสถานที่นวดข้าว การนำข้าวที่นวดแล้วกองให้สูงขึ้น เรียกว่าคูณลาน ในการกระทำประเพณีบุญคูณลานนั้น ได้กำหนดเอาเดือนยี่เป็นเวลาทำหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบุญเดือนยีดังกันบรรพบุรุษนะคะ ได้ผูกกรพญาให้อีสานได้เตรียมการก่อนการทำบุญค่ะ
สำหรับผู้ถือป้ายการแสดงนะครับนายสุรชัยสอนธนารัตน์และก็นางสาวอาทิตยาศรีโชคนะครับ ชุดการแสดงชุดนี้นะครับมีความหมายว่าเมื่อถึงฤดูเดือนนี้นะครับมาถึงให้นิมนต์พระสงฆ์มาส วดมงคลทำบุญคูณข้าวให้จัดหาไม้มาไว้ถ้าเฮ็ดฟืนสำหรับในการหุงหาอาหารและก็จะได้หลงลืมประเพณีเก่าแก่แต่เก่าแต่ก่อนโบราณอีสานเฮาครับ
Ladies and gentlemen, now you're enjoying the celebration of Candle Festival of Ubon Ratchathani Province. I know some of your friends are live on the stream on Facebook or other social media. So please share all the pictures or the what's happening here, because here is the only place in Thailand to celebrate the world's biggest candle festival, Ubon Ratchathani, Thailand. And we are waiting for the coming event, the coming show from Ave Maria School, leading by the Sister Dr. Kalaya Yathongkam. The show, the concept of the show, telling the story of life of the local people who live their life in the farmland, and during harvest season, they collect seed from the rice field, and they're getting together and they make merit by donating the rice for charity. This is the way we believe we will gain merit from donating, and this is the way we celebrate our success after the long harvest season, planting season, and hard working in the farmland. We call it Bun Kulan, ladies and gentlemen.
ถึงฤดูเดือนยี่มาฮอดแล้ว ให้นิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้ามาตั้งสวดมงคล เอาบุญคูณลานเข่าเข้าป่าหาไม้เฮ็ดหลัวอย่าได้หลงลืมถิ่นฮีตเก่าของหมู่เฮาเด้อ
ส่งอะไร ลงท้ายนะคะนี่ก็คือ ธรรมเนียมประเพณีของอีสานบ้านเฮาในฮีต12คอง14เมื่อมาถึงเดือนนี้หรือเดือน2จะมีบุญประเพณีเพื่อเป็นสิริมงคลนั่นก็คือบุญคูณลาน นักเรียนจากโรงเรียนอาเวมาริอา นักแสดงทั้งหมด 80 ชีวิตด้วยกันนะคะ มารังสรรค์ท่ารำบุญคูณลาน ซึ่ง เป็นหมายถึงว่าเดือนที่มาถึงก็จะได้นิมนต์พระสงฆ์มาสวดมงคลทำบุญคูณข้าว ให้จัดหาไม้มาไว้ทำฟืนสำหรับใช้ในการหุงต้มประกอบอาหาร และที่สำคัญอย่าได้หลงลืมประเพณีอันเก่าแก่ดั้งเดิมของหมู่เฮาชาวอีสานค่ะ
The dance depicting of telling us about the story of local people and the celebration of merit making activity on the third lunar month in February every year after the harvest season. Majority of the local people in Isan and Thailand, they are farmers, they work in farmland, so their life involved with Land, starting from growing, planting season, and now they're nurturing the rice, and then by October, November, the rice will turn yellow. It means that they're going to harvest the rice seed from farmland, and the collection of rice of every family will be donated for charity by presenting to Buddhist monk or donating for charity. And this is the way we expressing our thanks. In Western country, we will like Thanksgiving. It's quite similar to Thanksgiving in Western concept, especially in Christianity.
ขอเสียงเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนอาเวมารีอาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในความขอบพระคุณท่านซิสเตอร์ ดร.กัลยาหยาทองคำนะคะ รวมทั้งคณะครูบุคลากรจากโรงเรียนอาเวมารีอา นักเรียนน้องๆหนูๆที่มาร่วมแสดงกว่า 80 ชีวิตนะคะฟ้อนบุญคูณลาน ซึ่งเป็นขบวนที่ 5 แล้วนะคะใน การแสดงถึง 22 คลอง 14 เป็นประเพณีโบราณของชาวอีสาน
ครับแขกท่านผู้มีเกียรติครับเฮากำลัง รับฟังรับชมเนาะนะครับ ตอนนี้ผมก็ลืมไปละ <laughs> ผมภาษาอีสานนะครับพี่กรกฎมันก็สิเมื่อยนะผมก็เลยแซวว่าผมภาษาอีสาน
เอาซอยกันครับ เดี๋ยวผมจะไปภาษาอังกฤษที่
เดี๋ยวเปลี่ยนกันหน่อยเนาะ นะครับ ผมไปว่ามันก็ลืมนะครับ ตอนนี้นะครับแขกผู้มีเกียรติครับพ่อแม่พี่น้องเฮ้านะครับ ถนนเส้นนี้นะครับจากนี้ไปอีกพอตามกัน1 กิโลเมตรนะครับ จะเป็นขบวนฟ้อนนั้นถือได้ว่ามือนี่พ่อแม่พี่น้องมาซอยเขียนประวัติศาสตร์เมืองอุบลนะครับ เป็นมือที่คนมาร่วมกันหลายที่สุด นะครับ ในแต่ละปี 365 มือมือนี้คือมือใหญ่ที่สุดครับบุญใหญ่ของข้าเจ้าอุบลราชธานีครับฉลอง 116 ปี ต้นเทียนอุบลราชธานีครับ
แล้วก็
ขบวนเนี่ยนะครับมี12 14เนาะพี่กรกฎครับ
แม่ ครับแล้วก็เบิ้งแห่เทียนตอนกลางเว้นแล้วว่าชูใจมือแรงครับ เบิ้งขบวนแห่เทียนพรรษาภาคกลางคืนนะครับ เริ่มจากถนนมองนี่ละนะครับ เวลาประมาณ6 โมงแลงเป็นต้นไปเบิ้งฟรีครับความสวยงามของขบวนแห่และก็ต้นเทียนนะครับ ในภาคกลางคืนประกอบแสงเสียงนะครับมีการแสดงหลากหลายนะครับ เบิ้งฟรีนะครับเนาะประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าให้พี่น้องได้รับทราบกัน
Not only enjoying the dance, ladies and gentlemen, you still see the old-fashioned lifestyle when each family collecting the grains of rice seeds. And this is the procession of offering. They are going to be presented to a Buddhist monk in a local monastery.
Come along with beautiful girls putting in a very, very shining pink and also long robe representing different type of style of clothes we call ผ้าขาวไม้ผ้าขาวม้า Okay, when you see this type of robes, it's representing that they're going to celebrate something, and then all of this shall be donated as a decorative device to a Buddhist temple or local monastery.
ขบวนต่อไปนะครับพี่น้องจะได้เห็นชุดการแสดงอะไรครับต้นเทียนพรรษาจากวัดหายโศกนะครับเป็นต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดน้อยนะครับ สำหรับต้นเทียนวัดหายโศกนะครับประเสริฐเรื่องเล่า ประวัติพระพุทธเจ้า10 ชาตินะครับในตอนชาติที่4นี่มีราชชาดกนะครับ ขบวนต้นเทียนพรรษาพร้อมทั้งชุดการแสดงต่างๆนะครับกำลังเคลื่อนเข้ามาให้พี่น้องได้เห็นความสวยงามนะครับสวยสดงดงามต้นเทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีเฮ็ดได้ยิ่งใหญ่สวยงามที่สุดในโลกนะครับเนาะจุดเด่นของต้นเทียนพรรษาอุบลราชธานีเนี่ยก็คือเรื่องราวของการนำเสนอพุทธชาดกคำสอนทางพุทธศาสนานะครับมีจุดเด่นที่แตกต่างออกไปจากต้นเทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอื่นๆนะครับนี่คือจุดเด่นของชาวอุบลเฮานะครับน้อมนำในเรื่องของธรรมะคำสอนนะครับมานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งกันในช่วงงานประเพณีเข้าพรรษาแบบนี้